ป่าอีหยัง ป่าผักสะระแหน่แต่ว่าหกคือดงเสือ
แม่เป็นหยังคือต้องมาตัดมันมืด
ตัดกลางคืนจนบ่มีเวลา
อืม
ตัดกลางเว็นตัดบ่ได้มันเหี่ยว
เป็นหยังแดดถึกแดดเหรอ
แม่น ตัด ไว้ยามมื้อเช้าก็มัด
ราคาดีบ่
พอขายอยู่ กิโลละ50 บาท
กิโลหนึ่งมันจักมัดวะ
กิโลหนึ่งบ่ฮู้คือกันแม่ขาย3 มัด 10เพิ่นไปซื้อเพิ่นว่าเพิ่นซื้อกิโลละ50 บาทแม่ว่าโอ้ยเพื่อสิได้กิโลหนึ่ง เรียบร้อยพุ่นล่ะ แต่ว่าพวกเขาขายเป็นกิโลเขาตัดเบิดเลย เขาตัดหอดหนอดหน่อยหยอดเล็กมันเขาบุเขา
อืม
เอาใส่กันเบิดเลย แต่ว่าตัวนี้เขาเลือกเอาเขาแม่ไปขาย3 มัด 10
ดูป่าสะระแหน่แม่ผม หกหก
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
หกข้าง จักใบอิหยังแทรกแม่หญ้าแทรก
มีเวลามาดกให้ตัดเอาแต่เงิน
ปลูกไปเรื่อย
เออปลูกไปเรื่อย การตัด ผักสะระแหน่ ต้องตัดจังได ตัดเอาแต่ใบใหญ่ๆมันจ้ะ ตัดแต่ใบใหญ่ ใบน้อยๆเฮาก็บาดนี้มัน เฮาตัดตัวนั้นออกมันก็สิใบใหญ่ขึ้น ตัดเอาอีกเสาหน้า โอ้ยหญ้า พี่น้องเอ้ย หญ้าอีพ่ออีแม่หญ้า มันก็สิว่าอยู่ที่ผักอี สะระแหน่ก็ได้
ได้ครับ
หันใจบ่ออกก่อนว่ะ
มันติดหญ้าบ่
<laughs>
หญ้าขึ้นแทรกเบียดมัน
สิรกหญ้ากระดกเทินอันนี้หาตัดเอาแต่ ตัวใบใดใบนั้นน่ะใหญ่ๆ หยอดใหญ่ๆ มันเป็นห้วนใดห้วนตัดเด้ ตัดออกเลือกเอาใบใหญ่ๆมัน หยอดใหญ่ๆ
ไหน ไหนดูนะ มันบ่เห็นกล่องเด้กล่องบ่เห็น
ไก่บ่
นี่ครับ ตัดเอาใบใหญ่ๆแบบนี้
ใบใหญ่พี่น้อง
เอาแม่เก็บใส่ถุงไว้เอ้ยใส่กระตาไว้
นี่เห็นบ่ แผ่นกล่องมาเห็นบ่
ไหน
เฮาสิดึงขึ้นเฮาสิเอาแต่ยอดใหญ่ๆเพิ่น มันพอปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นหยังจังว่าพอปลูกหนึ่งบ่ได้ปลูกดู สองบ่ค่อยบ่ได้ฉีดยา โดนๆสิมาผิวให้เทื่อหนึ่ง ตัวดีๆที่สุดคือหนึ่งบ่ได้ปลูกดูพี่น้อง นี่สิพอปีแล้วนี่ นี่แม่ปลูกสิพอปีแล้ว ปลูกว่า อีกปีก็ มันสิพอได้ละปีหนึ่ง เนี่ยปลูกนี่นานละ คือหนึ่งบ่ได้ปลูกดู ตัดขายตลอด เมื่อกี้ เสาละโอ้เสาละ200ก็ได้ เพิ่นฮ้อนเพิ่น บ่ค่อยออกยอด อากาศฮ้อนเพิ่นบ่ค่อยออกยอด จักหน่อยหน้าฝนหน้าหนาวเพิ่นออกยอดดี
ดูแลยากบ่แม่
บ่
ปลูกทิ่มๆไว้ก็ได้ขาย
บ่ใส่อยู่ลูกใส่ฝุ่น
ใส่ปุ๋ยบ่
เด้อพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้งัวมากหลายนี่
เอาฝุ่นขี้งัวใส่
แม่นเฮาตัดออกสิ ตัดออกอะมีเวลาก็เอาขี้งัวมา ขี้งัวที่มันเป็นฝุ่นๆน่ะ
อืม
มา ปล่อยเพิ่น ใส่ให้แล้วก็หดน้ำ
รดน้ำหลายบ่
ก็บ่มักแซะแห้ง
รดพอเปียกๆก็ซื่ออาทิตย์หนึ่งรดบ่
แม่น อาทิตย์หนึ่งหดสองเทื่อ
จักเทื่อ อาทิตย์ละสองเทื่อ
แม่น
พอมันโตแบบเป็นพุ่มแนวเนี่ยรดบ่อยบ่ทีนี้
ก็อาทิตย์ละสองเทื่อ
อาทิตย์ละสองเทื่อคือเก่า
เพราะว่าเพิ่นปลูกใหม่ๆน่ะหมกซุมื้อ
อืม
ต้องหดซุมื้อเพิ่นสิเหี่ยวเด้เพิ่นขยายพันธุ์ออกให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นต้องใส่ยอด ขยาย เพิ่นบ่ได้ใส่เม็ดเด้ เพิ่นต้องใส่ยอด ขยายยอดแก่ๆมัน ขยายพันธุ์อีกรอบ ยางปลูกยางเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยอย่าปลูกพืชเชิงนี้เดียว เอาสิหลายๆอย่างคันเฮ็ดได้
ปลูกผสมผสาน
แม่นอย่าปลูกพืช เชิงเดียวคันสมมติว่าเชิงเดียว ปลูกบักทั่วกับบักทั่วแบบหลายบักแตงกับบักแตงแบบหลาย บันตลาดมันไปบ่ได้คันหลายมันก็ขายบ่มีราคาพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นก็ สนุกเพิ่นห่มเอาเฮา ไปขายเองตัวนี้ไปขายเองพี่น้องปลูกแล้วก็ไปขายเอง เอาบ่ให้แม่ค้า เอาไปขายต่อบ่แม่นแม่ค้ามารับเอากลับบ้านเอาไปขายตลาด ไปขายตลาดนัด ไปส่งแม่ค้าตลาดนัดอยู่ส่งอยู่แต่ว่าก็เฮาก็ใกล้ก็เฮาไป ยกเป็นถุงถุงละ ถือไงไหมแต่เฮาไปยกเป็นถุง พวกยกเป็นถุง
เขาเหมาเอาแม่นบ่
แม่นกิโลละ50ลูกว่ะ
เขาก็กดราคาบัดนี้
เขากดราคา ธรรมดาบ่อันผักสะระแหน่ คันกิโลหนึ่งก็แบบหลาย อ้าวพี่น้องเอ้ยบ้านบ่เห็นหงเลยบ้านแม่งเมาตัวมันหนัก หน้าไฟแล้ว มื้ออื่นต้องลุกขึ้นมาต้องตัดอันพี่น้องเอ้ยตัดผัก อีตู น้ำอีตูก็ตัดสวยบ่ได้ เงาคือกัน ต้องตัดแต่เช้า นี่พี่น้อง เบิ่งผู้ยอดมัน ทั้งหญ้างามทั้งหญ้า งามทั้งผักสะระแหน่ เพื่อมันถือขี้ไก่เอาขี้งัว อันกาบ้านฮักเอาขี้ไก่มาออย ไก่หวานน้ำ ขี้งัวใส่พร้อม นี่รอบนี้สิเอาขี้งัวมาใส่ แต่ว่าขี้งัวนี่ เขียวดนเขียวยุ่ม ขี้ไก่นี่เขียวไว้งามไว้ ต้องใส่ซองปุ๋ยโอ้ยจะมันงามพี่น้อง ตรงนี้ ใส่เวลาพี่น้องเอ้ย ต้อง ค่อยๆหนีบ ถ้าเราเอานี่เอาตัวหน่อยมันนำมันก็บ่งาม เอาไปมัดมันก็บ่งาม ถ้าเอาแต่งาม เอาแต่หยอดใบใหญ่ๆเพิ่น เก็บถ่วมสายน้ำพุ่ง สายน้ำพุ่งจนบ่เห็น
น้ำพุ่งหยัง
นี่นี่สายน้ำหยดไป
อ๋อ
น้ำแห้งหลาย ตัดบ่ถึงบ่หอดจักเทื่อ
แม่ฝากสำหรับคนสิปลูกผักสะระแหน่ใหม่ใหม่แหน่ต้องเฮ็ดหยังก่อนแหน่เริ่มแรก
ตีแปลงแล้วตีแปลงใส่น้ำให้เปียก ปลูกผักสะระแหน่ต้องเปียก เป็นต้มเลยล่ะ แล้วก็เอาหยอดแก่ๆมันพี่น้อง
เอาไว้ปักชำบ่
แม่นเอาดำคือดำหนาด เอาหยอดแก่ๆเพิ่น ต้องใส่หยอดแก่
เอาไปปัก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 แม่นบ่
แม่น ปักลงคือดำหน้าเฮานี่ล่ะปั๊บปั๊บปั๊บเอาหากเพิ่นลงขี้ดิน หมองเพิ่นมีหากบ่ยากเด้
ข้อที่ควรระวังน่ะมีหยังแหน่เวลาปลูก
ปลูกไปข้อระวัง หนอนหั่นแหล้วหนอนน้อย
นอนบ่
แม่น ผักสะระแหน่บ่มีหยัง มีแต่หนอนหนอนน้อยหนอนตัวน้อยๆนะมันเกี่ยว พันใบ
อืม
คันถ้าเนี่ยเขาก็ต้องฉีดยา ว่าฉีดอยู่พี่น้องแต่ว่ามันของบ่ได้ฉีดดู เกษตร สวนครัวเรือน ใส่พื้นที่ไว้พี่น้องเอ้ย ของแม่นี่พื้นที่งานเดียวค่ะนะ นี่ละจะโอ้ ไปขายแต่ละเสาก็ได้400-500 500-600แต่เสาแต่ก็เฮาสิ เฮ็ดได้พี่น้อง คันเฮาสิปลูก สมัยตะกี้เคยปลูกแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกบักทั่วกับปวยหลาย เป็นไรสองไรผลไปขายก็ บางเทื่อขายบ่เบิดก็ เอามาถิ่มก็มี แม่ก็
ขายบ่ได้บ่
ขายบ่ได้
ตลาดมันเยอะเหรอ
ตลาดมันเยอะเกินเจ้าก็ปลูกข่อยก็ปลูกเพื่อก็ปลูก10 ไร่ข่อยก็โอ้ข่อยก็ปลูก2
อืม
ไร่เจ้าก็ปลูก4 ไร่ก็ลองมือไปบวกกันมา ตลาดห้องหับมองเดียว คือตลาดเดช เฮาบ่ได้ส่งไกลเฮาเฮ็ดพอกระเทินคันเฮาส่ง ขึ้นรถไปไกลๆกะถือคือเก่า นั่นแหล้ว
ค่าขนส่งอีกบ่
ก็กดส่งอีกเฮาก็แนะนำให้ปลูก อย่าปลูกพืชเชิงเดียว ปลูกผสมผสานพี่น้อง
มันคือดูเบาเลยฮะ ฮะ มันคือดูเบาแท้
ให้แม่เว้าเนาะให้ก็เว้าว่า
เอาบ่เศร้าเลย
แม่เฮ็ดเองด้วงเองวะ แม่ล่ะก็ได้เงินไว้ <laughs> แม่เฮ็ดบ่เป็นซื่อ โอ้ยแม่งมีโอ้ยไอ้บ่ แม่ ยายขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อจ้าไผกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายโอ้เป็นเหมือนได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>